สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Welcome to เจดนิด Channel นะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเจดนิด Channel ค่ะ วันนี้นันนาจะมาพูดเรื่องคิดดีๆ ที่จะมีผัวฝรั่งนะคะ เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟัง ว่ามีผัวฝรั่งเป็นยังไง มีผัวฝรั่งดีไหม เพื่อนๆจะได้พิจารณากันว่าจะมีผัวฝรั่งกันดีไหมนะ เราจะมาเล่าประสบการณ์ของเราจากเราโดยตรงให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะว่าฝรั่งก็มีรวยมีจน ก็เหมือนคนไทยนะคะ มีคนรวยคนจน เราต้องดูให้ดีๆ เราต้องเลือกให้ดีๆนะคะ แล้วฝรั่งไม่ได้สปอร์ตกันทุกคนนะคะ บางคนถึงจะจนไม่มีเงิน แต่เขาก็เลี้ยงดูภรรยาให้กินอิ่มนอนหลับอย่างสบาย บางคนมีเงินมีทองเยอะแยะ เขาก็ไม่ได้ให้เงินภรรยาที่จะว่าจะไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะจ๊ะ บางคนก็เจอฝรั่งใจดี เลี้ยงให้เงินให้ทองใช้อย่างสบายสบาย อย่างเราจะบอกว่าเราเจอฝรั่งที่ฐานะปานกลางเนาะ สามีมีฐานะปานกลางทำงานบริษัทธรรมดา ไม่ค่อยแบบว่ามีเงินมีทองเท่าไหร่ เราอยู่เดนมาร์กมา 9 ปี เราก็ต้องทำงานหาเงินใช้เอง อย่างเราจะมาเล่าประสบการณ์ที่ว่าคือ อย่างเรา เราเป็นคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีการศึกษาจบแค่ป.6 ถ้ามาอยู่เมืองนอกเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มาอยู่เมืองนอกก็ทำได้คือเป็นพนักงานทำความสะอาด ล้างจาน หรือไม่ก็อาจจะไปดูแลคนป่วยบ้างได้นิดหน่อย แต่ส่วนมากถ้าไม่มีวุฒิไม่มีการศึกษาเราก็จะทำงานอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากว่าเป็นพนักงานทำความสะอาด เป็นพนักงานอยู่ในครัวล้างจาน หรือไม่ก็เปิดร้านนวด ส่วนเราเราก็ทำงานค่ะ ทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ที่มหาลัย เข้างานตี 5เลิกบ่ายโมง นี่คือห้องเรียนที่เราทำความสะอาด มีทำความสะอาดห้องเรียน ทำออฟฟิศ ล้างห้องน้ำ ทำความสะอาดห้องอาหารนะจ๊ะ ทำงานอยู่เมืองนอกนะคะ ต้องทำงานแข่งกับเวลา ไม่สบายสบายเหมือนอยู่ที่เมืองไทย เราเข้างานตี 5อย่างตี 5ถึง8โมง เราต้องทำความสะอาดห้องเรียนห้องประชุมเนี่ยห้องใหญ่มาก อันนี้ห้องประมาณปานกลาง แต่มันมีห้องใหญ่อีกก็มี ตี 5ถึง8โมง มีห้องทั้งหมด 15 ห้อง เราต้องทำให้เสร็จก่อน 8 โมง พอหลัง 8 โมงแล้วเราก็จะไปทำความสะอาด ห้องออฟฟิศ ทำความสะอาดออฟฟิศ ออฟฟิศเรามีหลายห้องมาก เกือบประมาณ 20 ห้อง เราต้องทำให้เสร็จภายในประมาณ 1 ชั่วโมง พอเราทำความสะอาดออฟฟิศเสร็จเราก็จะมาทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องน้ำของเรามีทั้งหมด ชั้นข้างบนมี 9 ห้อง แล้วก็ชั้นล่างอีก นะ พอเราทำความสะอาดห้องน้ำเสร็จเราก็จะไปพัก กินข้าวเช้า ทำงานที่นี่เราต้องรีบ เราต้องแข่งกับเวลา ถ้าเราทำไม่ได้ตามที่เขากำหนด ก็ถือว่าเราทำงานไม่ผ่าน เขาก็จะไม่ให้เราทำนะ แล้วงานที่เมืองนอกนะเพื่อนๆ งานค่อนข้างจะหายากมากๆเลย เราได้งานที่นี่ก็เพราะว่ามีเพื่อนที่ทำงานที่นี่ เขาบอกแล้วเขาส่งข่าวว่าโอเคมีงานที่นี่นะ ให้ลองมาสมัครดู เราก็ลองมาสมัครดูก็ได้ เพราะว่าเขาขาดคนพอดี ถ้าเราไม่รู้จักใครไม่รู้จักคนภายในเลยเนี่ยก็ค่อนข้างจะหางานยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้เก่งภาษาเรา มาอยู่ใหม่ๆ เราไม่รู้เรื่องภาษาอะไรเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามาอยู่เมืองนอกอ่ะเราต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลย ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะจบอะไรจบป.6 ยันปริญญาตรีปริญญาโท เราก็ต้องมาเริ่มใหม่ มาเริ่มเรียน ภาษาของที่นี่กว่าจะเรียนภาษาจบกว่าจะหางานทำได้ ใช้เวลาอยู่หลายปีเหมือนกัน แต่บอกไว้ก่อนนะ แต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่อย่างเราอ่ะเราอยู่ประเทศเดนมาร์ก ถ้ามาอยู่ประเทศเดนมาร์ก พอเราแต่งงานปุ๊บเรามาอยู่ที่นี่เราต้องเรียนภาษาก่อนก่อนที่จะทำงาน แต่ถามว่าถ้าไม่เรียนภาษาก่อนทำงานได้ไหม ก็ทำได้เหมือนกันนะ บางคนอ่ะมาถึงยังไม่ได้เรียนเลย ก็ฟลุกหางานทำได้ก็มี แต่ส่วนมากอ่ะ ควรจะเป็นภาษาก่อนถึงจะทำงานได้ เพราะว่าที่นี่ต้องใช้ภาษาเดนมาร์ก แต่มันก็มีหลายกรณีนะ แต่สำหรับคนที่บางคนที่เขาจบสูงๆมาปริญญาโทปริญญาตรีมา ที่เขามีประสบการณ์ ทางด้านทำงานบริษัทแล้วเก่งภาษาอังกฤษ เขาก็สามารถถ้าเขาหางานได้เขาก็สามารถทำงานได้เลย เพราะว่าบางบริษัทเขาก็ทำงานใช้ ภาษาอังกฤษเขาพูดภาษาอังกฤษเขาก็ทำงานได้ แต่อย่างเราภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยได้ ภาษาเดนมาร์กเราก็ไม่ค่อยได้ เราก็ต้องมา เริ่มต้นเรียนภาษาใหม่ บางคนก็อยากรู้ว่าถ้าเราไม่เป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นภาษาเลย มาอยู่เมืองนอก สามารถมาอยู่ได้ไหม เราขอตอบเลยว่ามันก็เป็นอุปสรรคนิดหน่อยนะสำหรับภาษานะ อย่างเราอ่ะเราก็ไม่เก่งภาษาเราก็ พูดได้แบบงูงูปลาปลาเราขอบอกว่าควรที่จะศึกษาหรือ เรียนภาษามา เพื่อที่จะ พูดกับเขาสื่อสารได้ไม่ต้องเก่งมากเอาแค่ว่า อยากกินอะไรชื่ออะไรอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงอยากไปไหนหิวข้าวปวดท้องปวดขี้ ประมาณแบบว่า การสื่อสารเบื้องต้นควรจะรู้นะ เราว่าความรู้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานจำเป็นต้องมีนะคะอย่างเช่น การพูดคุยในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่นไปไหนทำอะไรหิวข้าวหรือยังอยากกินอะไร ไก่หมูเนื้อ เวลาเท่าไหร่วันอะไร แล้วก็ปวดหัวตัวร้อนปวดท้องพูดยังไงนี่นะคะเป็นภาษาอังกฤษ พื้นฐานเราต้องรู้นิดนึงจะได้สื่อสารกับเขาให้รู้เรื่องว่าเราปวดหัวปวดท้องปวดขี้ปวดเยี่ยวอะไรยังไงเนาะอยากกินอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่แบบว่าถ้าใครไม่เป็นภาษาอังกฤษเลยก็ขอให้รู้แบบว่านิดๆหน่อยๆก็ยังดี เรื่องภาษานี่เราว่าสำคัญจริงๆนะเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งเราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ขอให้เขาแปล ใบเกิดให้นะเราไปขอร้องเขาอะ3 4 5คนไม่มีใครช่วยเราแปลเลยสักคน เนี่ยจริงๆนะแค่กระดาษใบเกิดแผ่นเดียวนะ่ะไม่มีใครช่วยเราเลยไปขอความช่วยเหลือเขานะขอร้องเขาเขาก็ไม่ช่วยร้องไห้น้ำตาตกในเลยนะเพื่อนๆนั่นแหละสำคัญจริงๆนั่นแหละตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะเราไม่เคยขอความช่วยเหลืออะไรจากเพื่อนเลยไม่กล้าเลยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดังนั้นน่ะภาษาพื้นฐานเนี่ยฝึกมาสักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะให้แบบว่า พอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างจะได้ไม่ต้องไปวิ่งอขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขานะ แล้วก็อยู่เมืองนอกถ้าอยู่ยุโรปนะคุณต้องอดทนกับสภาพอากาศที่หนาวเหน็บหน้าหนาวมันหนาวมากบางทีก็มีหิมะตกไปไหนก็ลำบากยากเย็น แทบจะไม่ค่อยอยากออกไปไหนเลยเพราะว่ามันหนาวมากถ้ามีหิมะตกถนนก็ลื่นอะไรขี่รถจักรยานขี่มอไซค์ก็ลำบากนะ ไปทำงานก็ลำบากบางคนต้องขี่จักรยานไปทำงานไกลก็ไกลเพราะว่าบางครั้งมาทำงานแต่เช้ามันไม่มีรถเมล์ตอนเช้านะต้องขี่จักรยานอากาศก็หนาวหิมะก็ตกอย่างเงี้ยลำบากมากๆเลยต้องอดทนให้ได้ถ้าคิดจะมีผัวฝรั่งมาอยู่ยุโรปนะแต่บางคนก็นั่นแหละพูดถึงบางคนเขาก็โชคดีมีผัวดี มีผัวเลี้ยงอยู่บ้านแบบว่าสบายๆไม่ต้องทำงานนะแต่อันนี้เราพูดถึง บางคนน่ะอาจจะเจอฝรั่งแบบของเราอย่างเงี้ยแบบฐานะธรรมดาอย่างเงี้ยเราต้องทำมาหากินเราต้องทำงาน เราต้องทนให้ได้กับสภาวะอากาศสิ่งแวดล้อม ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องนับหนึ่งใหม่หมดทุกอย่างต้องหัดภาษา มันถึงจะอยู่ได้นะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะที่เรามาแชร์ประสบการณ์การมีผัวฝรั่งสำหรับใครที่กำลังคิดว่ามีผัวฝรั่งดีไหมมีผัวฝรั่งเป็นยังไง ถ้าดูคลิปเราแล้วก็อาจจะตัดสินใจได้นะว่าอยากมีผัวฝรั่งไหมนะ แต่ฝรั่งก็มีฝรั่งดีกับไม่ดีรวยจนปะปนกันไปเนาะเพื่อนๆ ต้องเลือกให้ดีๆนิดนึง แล้วเราก็ขอให้ทุกคนที่อยากมีผัวฝรั่งโชคดี เจอฝรั่งที่ดีที่เขาเลี้ยงดูดีๆเนาะไม่ต้องทำงานลำบากเหมือนเราเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเจดนิด DK ด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าประสบการณ์อื่นๆให้ฟัง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์อื่นๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะเพราะว่าได้รู้ได้เห็นความเป็นจริงว่าชีวิตอยู่เมืองนอกมันเป็นยังไง จะได้ตัดสินใจถูกนะว่าอยากมีผัวฝรั่งอยากมาอยู่เมืองนอกไหมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเจดนิด DK ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์อื่นๆ ให้ฟังนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ